ชีวิตมีไว้ใช้ หนังสือคู่มือท่องเที่ยวและแผนที่ท่องเที่ยวสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ ได้ถูกแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมกิจกรรมสำรวจเส้นทาง การท่องเที่ยวแนวใหม่ที่ปราศจากอุปสรรคสำหรับคนทั้งมวล โครงการดีๆเพื่อเพิ่มพื้นที่แห่งความสุขให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุ ด้วยการท่องเที่ยวและยกระดับธุรกิจท่องเที่ยวไทยให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น
การที่สสสได้ร่วมกับทททในครั้งนี้จัดพาแรลลี่ขึ้นมาก็เพื่อจะมาพิสูจน์ สิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ก็คือว่าเราได้ทำหนังสือคู่มือท่องเที่ยวสำหรับคนพิการพาเขาออกมาแล้วไปตามที่เหล่านั้นเพื่อเราจะได้ทดสอบแล้วดูเลยว่าเขามีปฏิกิริยายังไง
ขบวนรถแรลลี่สำรวจเส้นทาง จะเริ่มต้นจากสนามศุภชลาศัย มุ่งหน้าไปยังหาดวอนนภา บางแสน เขาชีจันทร์ ไร่องุ่นสุพรรษา ศูนย์พระมหาไถ่ และตลาดน้ำสี่ภาค ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าว ได้รับการสำรวจทางทฤษฎีจากนักวิชาการแล้ว ว่ามีความพร้อม และมีจุดต่างๆที่ผู้พิการและผู้สูงอายุสามารถเข้าถึงได้มากที่สุด
สองวันนี้ที่เราพาทีมกันออกมาแรลลี่แล้วก็ท่องเที่ยวเชิงสำรวจกันเนี่ย เราก็จะพบว่าบางครั้งเนี่ยทฤษฎีมันไม่ตอบ เอ่อการใช้งานจริงของมนุษย์เราได้ ก็จะได้เป็นข้อเสนอข้อแนะนำที่เราจะให้กับทางสถานที่ท่องเที่ยวที่เราได้ผ่านเข้าไป ก็สามารถจะไปปรับประยุกต์ได้
ความสามัคคีที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความเอื้ออารีต่อกันแบบไม่ตั้งใจ และความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างไม่ได้แสร้งทำ กำลังก่อตัวขึ้น กลายเป็นพายุแห่งความสุข ที่พัดพาเอารอยยิ้ม และมิตรภาพ ออกมาจากผู้ร่วมเดินทาง ให้อบอวลหอมกรุ่นอยู่ตลอดเวลา
พี่มีความสุขฮะพี่ได้เห็น ทั้งคนพิการและไม่พิการนะคนผู้สูงอายุเป็นครอบครัวมามาทำกิจกรรมแรลลี่ร่วมกันแล้วก็เรียนรู้ถึง ถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมนะฮะ
ยินดีมากนะครับที่สสพได้มีการริเริ่มกิจกรรมนี้ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เปิดมิติใหม่ในการใช้ชีวิตของคนพิการ ครั้งนี้ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้พิการทุกประเภทได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งจะทำให้สถานที่ต่างๆเนี่ยหันมามองแล้วก็ให้การตอบรับรวมถึงการต้อนรับผู้พิการเข้าไปใช้สถานที่ต่างๆ มากขึ้น
เป็นการพัฒนาให้เด็ก และเปิดหูเปิดตาให้เขา สิ่งแวดล้อมได้รู้จากกว้างๆ เหมือนเราก็ท่องเที่ยวโลกกว้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะได้เรียนรู้ว่าอะไรคืออะไร
ความยากลำบากในบ้านเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่ยากลำบากชนิดที่เราไม่สามารถจะก้าวข้ามได้ เรามีน้ำใจเรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้าใจเราสู้ใจเราเปิดเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนออกมาให้ท่องเที่ยวไทยค่ะ
สนุกมากครับ เหมือนกับทำให้ผม มีอายุยืนขึ้นมั้งผมได้เพื่อนใหม่ เพราะตามธรรมดาแล้วผมมีสโลแกนว่า ศัตรูคนเดียวมากไป เพื่อนห้าสิบคนน้อยไป
การท่องเที่ยวแนวใหม่ที่ปราศจากอุปสรรคสำหรับคนทั้งมวล นอกจากจะช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยให้กลับมาคึกคักแล้ว ยังเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนในสังคม มีจิตสำนึกในความเอื้ออาทรต่อคนพิการและผู้สูงอายุ ร่วมกันสร้างโอกาสและความเสมอภาคเท่าเทียมกันของคนในสังคม นำไปสู่ฟ้าหลังฝนของคนทั้งมวล
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ